ไปละ
สวัสดี ข้าน้อยมีนามว่าโจโกเบิร์ต
เอ๊ะ
อืม
วันนี้ข้าน้อยมาดวล
อะไร
กันกับเหล่ารุ่นพี่ทั้งหลาย ข้าน้อยจะพยายามให้เต็มที่
ได้เดี๋ยวกูจะฆ่าน้อย
โอ้ จกอะไรนักหนา
โอ้สอง
ให้น้อย เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง
ได้มาเลยครับ
มึงยึดช่องกูใช่ไหมเนี่ยมึงเปิดใช้เป็นเป็นเจ้าของช่องเลย
โอ้ยด่านที่นี่แหละ
มันพะยะค่ะ
มึงเปิดแบบตัวกูได้เป็นตัวประกอบเลยนะ
อืม
วันคอมโบ
ซีซ้ายไปซีซ้าย โอ้ข้าน้อยได้ลงมากันแมปสีเขียวอันคุ้นเคยนี้
ยังยังรออยู่เลย
ข้าน้อยรับไม่ได้เลย ข้าน้อยโหยหาชีวิต
โอ้ยทำไมได้ด่านนี้อีกแล้วอ่ะไม่เอา โอ้บอสมึงไม่สงสารคนอื่นมั้งอ่ะ
และข้าน้อยก็ได้ โอ้โหพี่โป้เอ้ยเปลี่ยนใหม่เลย ข้าพเจ้าได้หอ
ส่วน
ข้าพเจ้าขึ้นข้างบนแล้ว เออไม่บนละ มันถึงไม่คือสุดเลย
มามามา
ข้าพเจ้า โดนทำร้าย
พอเราปล่อยมังกรมีชีวิตรอดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ช่วยด้วยข้าพเจ้าโดนทำร้าย
อะไรมันมียี่สองยี่นะ ตำรานิดหน่อยเป็นอะไรไม่เป็นอะไร
ข้าพเจ้าขอโดดหนีนะ ข้าพเจ้าขอตุ๋ยนะ ขอลงนะ
ไม่ให้สักอย่าง
ขอแทงนะ โดนแทงแทงข้างหลังนะ
ใช่ใช่ ทำดีทำดี
อุ้ย
ขอ หนึ่งคนกลับบ้าน
จงทำดีจงทำดี
โอ้พระสงฆ์ข้าพเจ้าจะได้พันธมิตรสักหนึ่งคน นอกจากมีกบฏ อืม ไอ้นี่มันไอ้กบฏฆ่ากบฏแล้ว
โอ้
อืม เก็บหนึ่งกบฏ อ๋อ เฮ้ย
ทะลวง ทะลวงดาว
ข้าพเจ้าเจอระเบิดข้าพเจ้าจะร้องภาษาไทยให้หน่อยให้ให้ฟัง ฉันที่ไปไปไม่ถึง ข้าพเจ้าเอาระเบิดมาฝาก
ไงจะบอลจัง
ที่กิน มันอ่ามีวิตามิน นั่นก็กินไปนะ
ไม่มันอ่านควายมีแต่ผักมีวิตามินนี่ มึงไปฟังไว้ชั้นไหนมาวะ
มันอ่านมีวิตามินระเบิดอ่ะ เออ
กูฮาวหน่อยเนี่ย
เฮ้ยอย่าทำ
อ้าวหล่นเลย
ไม้หนูหน้าตาลุกเลย
มึงไปฟังน้องน้องไม้ระเบิดเมืองมาใช่ไหม
มึงจะหนีไปไหนไอ้เวน
มาส่งท่านโดนมังกรและข้าพเจ้าโดนมังกรดำไล่ หรือตามภาษาไทย วรรณคดีเจ้านี่เขาเรียกว่าตัวเงินตัวทอง
ยังไงบอลจะลำจะลำอากาศเลยจ้า
ข้าพเจ้า รอตัวเงินตัวทองมาล่าข้าพเจ้าเพื่อ
ผมไม่ใช่เล่นชีวิตแรกเลยพี่หนึ่งมีเพราะพี่โป้คนเดียวเลย
มาประทังชีวิต ข้าพเจ้ารอนานเกินไปแล้วข้าพเจ้าต้องไล่กิน ตัวเงินตัวทองให้อย่าล้ำนะเจ้าจิ้งจอกไม่ได้เล่นเจ้าหมาใน ข้าพเจ้าก็หนีไปนะ
ไอ้น้อยไอ้น้อยทรยศเออ เกียตายเลยจะ
ข้าพเจ้าซิกแซก เจ้าสวยขึ้นล้ำล้ำ
ลำกล้วยเลยมึงไง ไอ้น้อยเหี้ยเขายังข่าวอยู่เลยมึงไล่กูเหี้ยมึงไปมึงอ่ะไป
ข้าพเจ้าชอบกินเนื้อหมา
กูไม่ใช่หมา
มาลาโดนนะแบอะไรอ่ะ
ข้าจะซื้อ
ไอ้น้อย
เฮ้ยอย่าทำ
เออตายเลยเวนคานหนีนั่นแหละจะหนีไปไหน
เฮ้ยระเบิดหายนะที่ทำระเบิดหล่นนะ
จีหนีเอ้ย
ระเบิดหล่น
ไอ้จีหนีตายไปดิ
เฮ้ยยังไม่ตายแล้วนะ ข้าพเจ้าจะเพิ่ม
ตายเลยเวน
ข้าพเจ้าจะไม่ไหว ข้าพเจ้าต้องเปิดร่างอสิงหามาครับ
ตายเลยอ่ะ มีรอยนี้พี่จะมันลอยมากได้แบบ
ไม่ลอยแต่ลอยเว้ย
ข้าพเจ้าอยู่ในที่ตอนนี้
นี่อะไร
น้อยน้อย
เอ้ยกูอยากกินหมูดำ
มันคือตัวเงินตัวทองครับ
อืม
เอ้ย
ข้าพ
ไอ้น้อยขัดขวางไง
ขอขึ้น ข้าพเจ้าขอจะ
มันหนีมันไม่ยอมออกไอ้อย่างเนี้ย
มึงยืนทำอะไรอยู่
ข้าพเจ้าขอเดชะบาทานี้ให้ท่านแย้แย้ดำ
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
มึงโดนเดชาไปก่อนเดชานุภาพไปเนี่ย
อืม
ข้าพเจ้าของงัดขึ้น ข้าพเจ้าขอใช้หมวกปัดลมควัน
อืม
เขาว่ากันว่า แย้แย้ดำนั้นจะอร่อยได้ต่อเมื่อใช้ทำเป็นเนื้อลมควัน
โอ้โหโอ้ย
ไอ้สัตว์นี่
แย้ตัวนี้ไม่ธรรมดามันพ่นไฟได้ มันหายใจได้
เอาเอาเสียน้อยยังไง
ข้าพเจ้าขอซิกแซกข้าพเจ้าโอ้ หลบ
อืม
โอ้โห
อืม ไอ้ห่า อะไร ชีวิตกูจะยังพูด
อืม
ห้านาทีแล้วอ่ะสองเกมนะสักสิบนาที
อืม เด็กครั้งนี้เป็นคนอังกฤษ
รอก่อนนะพี่
ไอบอลไปแล้วอ่ะ
เราคน
ไอบอล
ครับรอวันก่อน เด็กมาครับ
อ่ะเดี๋ยวรอบอลกันหยุดจะได้ไม่ได้กดอัดต่อ
ที่ธรรมดาดูที่อยู่
วันเนี้ย เล่บอล ว่าถ้าขอยบอลสีทำอะไรไม่ค่อยสวย
สวัสดีครับ
สีลุงน่าสวยดี
ผมชื่ออินก้า วันนี้มาเล่น Brawlhalla เกมนี้มันเรามาเล่นกันโฟคน เรามาเล่นกันโฟคน เราเล่นแบบจะลุ่มบอล
อืมลุมไอ้บอลคนเดียวเลย
มีตั้งแต่
เออลุมไม่บอลไงแต่ลุมบอล ไอ้บอล
มีบัฟฟาโลมีบัฟฟาโลหนึ่งตัวกูแมนทรี
มาพี่บอลไม่หา
เนี่ยแต่ลุมบอลไง
แต่ใครก็มี
มันจะได้ตรงคอนเซปต์ไง
บอลหายมามาถึงก็อัดเลยกูอะโป๊ะอะไรที
เฮ้ย
หือ หือหือเต็มสูบ
พี่จะทำอะไรอ้ายอ้ายตัวอะไรน่ะ
หือ หือ
มะขวา
ไม่ต้องมาลงอ่ะฟื้นอ่ะหือ
ชีวิตแล้วทำไมได้
ขวามะเอ้ย
อืม อืมไม่ต้องเล่น
สวยสวยมากเลย
โอ้ยเห็นอะไรเนี่ย
ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสอง
วันง่วงอ่ะ
โอ้บอลกิน
วันง่วง
มันมาแล้วละ
เลยบอลกินเลยบอลไม่ไหวแล้ว
มาเลยละทุกคน
ทุกคนครับเนื้องัวมันเป็นยังไงแล้วเมนูซอยจุมันคืออะไร
งัวมันติดมัน
อย่าว่าเป็นควายมันสนุกเป็นควายแล้วเป็นไง
กูเป็นงัวควายอะไรจะเป็นนี้
ไอ้การว่าเป็นควายอ่ะ
มันจะบ้าเหรอ <laughs>
ว่ามันเป็นกระทิงนะน้อย
ควายเลยคนขนาดนี้
รู้จักกระทิงไหม
งัวกับกระทิงยังพอใกล้เคียงกัน
อ๋อ
อืม
ขอกินเนื้องัวหน่อยอยากกินซอยจุนะฮะ
ซอยจู้อะไรเนี่ย มึงนี่จะโดนซอย
หวานหวาน
อิ๋ว
โด แตน ต้าไปที่ไหน ตัวไปที่ไหน ตัวหมด
เอาไปเลยไปเดอะดัก
ตัว เออมอบอะไรให้นะ
คิลเลอร์ควีนไงกดระเบิดตาย
มึงกูใส่มนต์ดำ จกข้าวเหนียว
โอ้ย อืม
จกข้าวเหนียวใช่ไหมจกให้หนึ่งตัว
เขาเรียกอะไร อะไรแข็งๆแล้วนะบอลลืม
จกข้าวเหนียว จกข้าวเหนียว
ท่าของคิลเลอร์ควีนไงที่เป็นรถถัง
จกข้าวเหนียว
อะไรครับไม่อย่างนั้น
จกข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวเฮ้ยข้าวมันดีนี่มันป่วยอยู่นะ
เออ
จะทำกฎของเขาไหน
หวานหวาน
โอ้ยมีมาเลยที่ไหนเนี่ย
โอ้มันกลัวนะท่ามึงน้อยบอล
ก็ไปเอง
กลัวนะ
เอาละครับจังหวะนี้มีคู่แข่งระหว่างกันสองคนนะระหว่างงัวกับ นักล่าจอมพนังไพไม่ใช่นักล่ากิมจิครับผม
<laughs>
จังหวะนี้นะนักล่ากิมจิเกิดมาไม่เคยกินเนื้อซอยจุจังหวะนี้ครับรามรามิเขาต้องการกินสิ่งที่ไม่เคยกินแต่งัวเขาดิ้นสู้ชีวิตครับผมเขาไม่ใช่เล่นเล่นงัวตัวนี้เขาถือค้อนระดับพระเจ้าเขาตีหน้ามันทีเขาโดดเขาบล็อกอะไรมันบล็อกไม่ได้มันแต่ว่า เขาโหลดเขาฟาด เขาโดดตี
โอ้ย
ทั้งหมดและปลายกิมจิเขาพ่ายแพ้
ไม่รู้ฟอร์ไม่ดูตาหน่อยนะ ดูตานี่ตาเท้าละ
มึงจะไม่ได้เล่น
อืม
กูบอกเลย
ไม่ยอม
ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรนะน่าสมเพชยังไงก็ลงไป
จริงหน้าตา
จริงมึงจะไม่ได้เล่นหรอก โอ้ไม่ฮาร์ด
ว้าวว้าวว้าว
อืมเป็นไรมึงน้อย
อ๋อคนป่าไง ว้าวว้าวว้าว
อ้าวกดไม่ติด
เปิดเพลงไตกูจิวกัน
ผมยังไม่พูดเกมนี้ยังไม่พูดภาษาผมภาษาคนป่า
นี่แหละ เดี๋ยวนี้มันจะ
ว้า
โอ้ด่านกว้างเหลือเกิน
โอ้โห อ่า เออ อ้ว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 
ทำได้แค่นี้อย่าท
อีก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 
แต่ผมไม่เชื่อแต่ก็จะถูกเลยนะ
เอ๊ เอ๊
ำโอ้ยเฮียมาเดินพอดี
เอ๊
<laughs> ไอ้นายไม่เป็นไร
โอ้โหอ่า อืม อืม
เฮ้ย
อ๋อ อย่างนั้นเลยกะ อืม
อืม
ไม่เข้าประเด็น
เอ๊
ไอ้บ้าน
เออ เอ๊โอ้โหเออ เอ ซี เอ ซี ดี เอฟ จี เค
เฮ้ยตายเลย
เอ็ม เอ็ม เค
เอาไปแจก
เฮ้ย เกือบตันแล้วนะ
เมื่อเราจะร้องก็ต้องฟังแบบนี้
เออ
เออแบบแล้ว
เค เอ็ม
ไม่เป็นไร
เค เอ โอ นิสัน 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 นิสัน
อุ้ย
นิสัน
เฮ้ยไอ้บอลมึงจะตายแล้วมึงอย่าเพิ่งมึงอย่าอายุสั้นตอนนี้อ่ะ
ไปพึ่ง
โอ้โห
ตั้งคนนี้
ธรรมตากามา
ตาย
เอาละจังหวะนี้มีการที่โดนเกิดขึ้นอยู่สองชีวิตระหว่างเจ้าหมาดำกับ
เรื่องเล่นอย่างเดียว
เจ้าด้วงที่หมาตดแตก ขวามันขวาม เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวฟันอีกโหไม่ให้ลงเรื่องไม่
เฮ้ยเหี้ยลื่น
เฮ้
แรง
ยโชว์โชว์
แรงตามธรรมชาติ อะไร
ไปละ
นอนอยู่แล้วแหละกูก็ต้องนอนอ่ะ
นอนอ่ะกูไม่เชื่อมึงนอนมึงจะปิดไฟเล่นกล้าม
Subscribe. Subscribe.